ý định như tôi quan trọng nó không được quan tâm phá rỡ ốc ai thiên ai mẹ ai nhỏ của ร,รู้ใจ้องคุณ่ะดนอย่าอารีบขออย่ารอให้คืน,นออีแล้วของคนั้นเปนราคาแต่ค่าตัวล้อรับแรงเรียเลยอย่ขอต้องรีบขอ